สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater หรือ Duplex นะครับ ของ QYT KT 7900D เป็นตัวนี้นะครับ วิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับ การตั้งค่า Repeater มันก็จะมี 2 วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือวิธีที่ 1 ก็คือแบบ บันทึกทับนะครับ กับแบบวิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือหมายความว่า ตั้งรับตั้งส่งแล้วก็ เอา 2 ตัวมาลบกัน อันนี้จะทำตามขั้นตอนมันจะยุ่งยากนะครับ วิธีที่ 2 นี้นะครับผมแนะนำเป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่1นะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ตั้ง Repeater ทุกครั้งนะครับ ต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับ 144 900 นะครับอ่ะเรามาตั้ง Repeater พร้อมกัน นะครับ 144 900 นะครับ สมมุติว่าถ้ามันเจอในโหมด Memory แบบนี้นะครับ แบบช่องที่ 3 แบบนี้นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory นะครับ เลข 3 นี่นะครับก็คือกด V ทับ M นะครับ ตั้งทุกครั้งต้องตั้งช่องบนเสมอนะครับ ก็คือช่อง A นะครับ ความถี่ที่เราจะ สมมุติก็คือเป็น 144 900 ภาครับนะครับ กด 144 900 เลยนะครับ 144 900 144 900 นะครับ กดให้มันครบศูนย์ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกเลยนะครับทำการบันทึกเลย กดเมนูครับเมนูเพื่อจะทำการบันทึกเมนู มาเมนูนี้เลยนะเมนูที่ 44 นี่ครับให้สังเกตนะครับถ้ามันขึ้น CH แบบนี้นะครับ เราบันทึกทับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ กดเมนูครับแบบนี้แบบนี้ 001 นี้เราบันทึกทับไม่ได้ช่องที่1นั้น อย่างช่องที่ 2 นี้มัน 002 แบบนี้คือช่องมันว่างมันบันทึกได้เลยนะครับ แบบนี้ถ้ามี CH แบบนี้บันทึกทับไม่ได้นะครับผมจะเอาไว้ ช่องที่ 1 กันแล้วกันนะครับ ช่องที่ 1ช่องนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องออกไปลบช่องที่ 1 ก่อนนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้กดเมนูครับ อันนี้เป็นเมนูที่ 44 กดลูกศรขึ้น เราต้องลบช่องที่ 1 ก่อนเห็นไหมกดเมนู เนี่ยครับมันมาช่องที่ 1 เราจะลบช่องไหนเราก็เลือกลบเอานะครับเห็นไหมครับผมจะลบช่องที่ 1 นะครับ ลบช่องที่ 1 ได้ช่องที่ต้องการจะลบแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ เห็นไหมครับก็คือช่องมันว่างทีนี้เราก็บันทึกได้เลยนะครับ กด ลูกศรลงไปเมนูที่ 44 ครับ เมนูนี้เลยนะครับเมนูที่ 44 เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ ทีนี้ก็ทำการบันทึกเลยนะครับ ช่องที่ 1 กดเมนูครับ ก็คือเรียบร้อยครับกด exit ออกมา ต่อไปนะครับให้กดภาครับเข้าไปเลยนะครับให้กดภาคส่งเลยนะเมื่อกี้เราตั้งภาครับไปแล้วนะครับ ช่องที่ 1 กดภาคส่ง 144 300 นะครับ144 300 นะครับ กดเลยนะครับ 1 4 4 3 1 4 4 3 0 0 นะครับ 0 ต้องกดให้ 0 อีกตัวหนึ่งนะมันจะได้เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ0เล็กๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับบันทึกเลยครับเมื่อกี้เราบันทึกไว้ช่องที่1นะครับกดเมนูครับ มาเมนูเดิมนี่ครับเมนูที่44กดเมนูครับปึ๊บ เห็นไหมครับมันมีช่องที่1ที่เราบันทึกเมื่อกี้เนี่ยครับทีนี้ให้เราบันทึกทับไปเลยนะครับกดบันทึกไปเลยนะครับ ปึ๊บ ก็คือเรียบร้อยครับกด exit ออกมา ทีนี้เข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้นะครับให้เรากด V ทับ M ตัวนี้นะครับ V ทับ M ปึ๊บ อันนี้มันช่องที่4เราถอยลง ให้เป็นช่องที่1นะครับถอยลงให้เป็นช่องที่1เห็นไหมครับ1 4 4 900ช่องภาครับนะครับให้สังเกตตัวบวกลบมันจะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ ทีนี้ให้เรากดวอ ถ้าเราวอออกนะครับมันจะได้144 300นะครับนี่ครับ ส่งก็คือเวลาเรากดส่งมันจะได้144 300นะครับ กด ผมจะกดให้ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ144 300เห็นไหมครับ กดปุ๊บเห็นไหมครับ144 300วิธีตั้งค่า repeater แบบง่ายๆนะครับก็คือบันทึกทับนั่นเองนะครับเราไม่ต้องไปหาค่าบวกลบค่าส่วนต่างใส่เมนู บวกลบนะครับมันจะยากแบบนี้ก็คือจะง่ายเลยนะครับเห็นไหมครับกดส่งก็ลงตัวเลย144 300นะครับ นะครับเห็นไหมครับทีนี้ถ้าเราจะยกเลิก repeater ยกเลิก repeater ก็คือ ลบทิ้งไปเลยนะครับตัวนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับ144 900นี่ลบทิ้งไปเลยนะครับก็เข้าเมนูนะครับเข้าเมนู เนี่ยครับไปเมนูที่45กดลูกศรขึ้น45กดเมนู ลบช่องที่1ช่องนี้เลยนะครับเราอยากจะลบช่องไหนเราก็เลือกลบเห็นไหมครับ เราลบช่องที่1นะครับเราจะยกเลิก repeater นะครับ เสร็จแล้วได้ช่อง1แล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ ยกเลิกไปเรียบร้อยทีนี้เราก็บันทึกเข้าไปใหม่ครับ144 900นะครับกดตัวนี้อันนี้มันอยู่ช่องที่3นะครับกดออกก่อนครับปุ๊บ144 900นะครับ144 900เสร็จแล้วให้กดเมนูครับ ถอยลงครับเมนูที่44บันทึกครับ เสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บ ได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ เสร็จแล้วกด exit ออกมาครับ ทีนี้ก็เข้ามาดู กด V ทับ M ครับก็ถอยมาเป็นช่องที่1นะครับถอยลงนะครับ เห็นไหมครับทีนี้เราก็กดวอออกปุ๊บเห็นไหมครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมครับ มันไม่มีบวกลบแล้วนะก็คือช่องปกตินะครับ สังเกตถ้า repeater มันจะเป็นบวกลบนะครับ มันจะง่ายสังเกตง่ายนะครับ การตั้งค่า repeater มันก็มี2แบบนะครับแต่วิธีที่2ผมไม่แนะนำนะครับมันยุ่งยากนะครับเราต้องมาหาส่วนต่างมาหาอะไรอีกนะครับ ใช้แบบวิธีที่ 1 บันทึกทับเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ